สวัสดีค่ะ มาพบกับแอดมินแปลกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะแอดมินก็จะมาพูดถึงเรื่องที่เป็นยอดฮิตติดกระแสของการที่เราเห็นรถคันใหญ่แล้วเราจะชอบทำมืออย่างเงี้ย ตอนแรกแอดมินไม่รู้นะว่ามันคืออะไร ตอนนี้แอดมินก็ยังไม่รู้ว่าทำถูกหรือเปล่าที่ว่าให้บีบสามช่านะคะ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ไว้ก่อนนะ ค่ะรู้หรือเปล่าว่าคะการบีบแบบเนี้ยก็คือผิดกฎหมายนะ ไม่ใช่ว่าถูกกฎหมายนะ ผิดกฎหมาย จราจรทางบกนะคะ มาตราที่ สิบสอง ของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นั่นเองนะคะ ไปเลยค่ะว่ามีแบบไหนบ้างนะคะ แบบแรกเลยนะคะก็คือบีบแตรไม่ดังในระยะ หกสิบ กิโลเมตรแรกก่อนเกิดเหตุนะคะ ตัวนี้ก็คือมีโทษปรับอยู่ที่ สองร้อย บาทค่ะ ผิดมาตราที่ สิบสอง เนาะ ส่วนต่อไปค่ะก็คือการเปลี่ยนการดัดแปลงเสียง ที่ สิบสาม นะคะ มีโทษปรับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะ เพราะว่าอาจจะก่อให้เกิดความสับสนของคนใช้รถในท้องถนนได้ค่ะ ส่วนมาตราสุดท้ายนะคะ ก็คือไอ้ที่เป็นกระแสยอดฮิตที่ทำแบบเนี้ยเออแอดมินก็ยังไม่รู้ว่ามันใช่หรือเปล่านะ ก็คือตัวนี้นะคะก็คือการบีบแตรเป็นจังหวะช้าหรือบีบแตรเกินความจำเป็นนะคะ ตัวนี้ก็คือจะมีโทษปรับอยู่ที่ ห้าร้อย บาทนะคะผิดมาตราที่ สิบสี่ นั่นเองนะคะ การที่เราอยากบีบแตรทักทายกันนะคะ ก็คือแนะนำให้บีบเป็นแบบ สั้นๆนะคะ ไม่ต้องลงแรงมากก็คือ ประมาณนี้ <laughs> ประมาณนี้นะคะสำหรับใครนะคะที่ยังบีบแบบสามช่าอยู่นะคะ ก็คือถ้าไปเจอบนท้องถนนเนี่ย ถ้าเจอตำรวจโบกนี่อาจจะผิดกฎหมายมีโทษปรับได้นะคะ ค่ะงั้นวันนี้แอดมินก็ขอฝากไปก่อนนะคะสำหรับใครที่อยากได้รถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ ก็ให้มาที่ประเสริฐผลนครตรงนี้เลย ค่ะ บ๊ายบาย นะคะ